ก็สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้สิ่งที่เราเป็นเภสัชกรที่อยู่หน้าหน้าร้านนะครับ สิ่งปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนพบ หรือตัวท่านเองก็ตามอาจจะสงสัยว่าเพราะวันนี้ปวดท้องปวดที่หน้าท้อง ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ย นึกท่านนึกถึงอะไรอ่ะส่วนใหญ่จะนึกถึงว่าสงสัยเป็นโรคกระเพาะ หรือโรคท้องเสียสองโรคเนี่ยจะเป็นโรคแบบหลักที่ทุกคนคิดอยู่ ท่านทราบไหมครับว่าความจริงแล้วนะครับ ปวดท้องนะครับ ในหน้าท้องเราเพียงแค่นี้มันมีถึงเก้าจุด เก้าตำแหน่งนะครับ สิ่งนั้นได้มาจากคำสโลแกนที่ว่า ปวดตรงนี้ป่วยตรงไหน เราลองมาไล่เรียงให้ฟังว่า เราไล่จากขวามาซ้ายนะครับ มันมีถึงเก้าจุดนะครับ จุดที่หนึ่งคือใต้ชายโครงขวาเราเนี่ยไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องเป็นโรคเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องมีการ confirm ด้วยการซักถามประวัติซักถามอาการต่างๆประกอบกัน และก็ต้องอาจถ้าสงสัยก็อาจจะส่งต่อแพทย์เพื่อวินิจฉัยต่อโรคให้แน่นอน อันนี้เป็นการที่ว่าเราสามารถประเมินมองโดยคร่าวๆว่าน่าจะเป็นอะไร ไม่ใช่ปวดตรงนี้อ่ะกลายเป็นปวดมดลูกไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะเข้าใจได้ ดังนั้นขอไล่ว่าจากขวานะครับตำแหน่งของตับ ถุงน้ำดีแล้วก็กรวยไตนะฮะอยู่ตำแหน่งของขวาสุดเลยขวาบน แล้วก็มาเลื่อนมานะฮะตรงกลางลำตัวนะครับกลางลำตัวตรงใต้ใต้ใต้ชายโครงเราเนี่ยตำแหน่งหน้าท้องเราเป็นโรคตำแหน่งของกระเพาะนะครับหลอดอาหารแล้วก็ตับอ่อน ต่อไปนะครับทางด้านซ้ายมือของตัวท่านนะครับ ก็เป็นตำแหน่งของกระเพาะ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของตับอ่อนเช่นกัน เพราะว่ากระเพาะเนี่ยจะเอ็นเป็นรูปโค้งเอ็นไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดนะครับ มีจุดหนึ่งอวัยวะที่ใหญ่มาก เราเรียกว่าม้าม ม้ามก็อยู่ตรงจุดทางด้านของซ้ายมือของลำตัวเรานะครับ ต่อมาช่วงกลางลำตัวเราเป็นอะไรบ้าง กลางลำตัวเรานะครับ ถ้าท่านเท้าเอวลงไปเนี่ยนะสองข้างของมันเอวเราคือตำแหน่งของไตนั่นเองครับไต ไตแล้วก็มีท่อไต แล้วก็มีอะไรที่สำคัญครับลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่นี่จะต่อจากลำไส้เล็กตรงจุดกลางนะครับ แล้วก็พาดยาวจากขวามือไปซ้ายมือ ลงไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะลงไปทางตะวันออกทางด้านซ้ายท่านจะรู้ตำแหน่งแล้วท่านก็จะพอรู้ว่าเป็นอวัยวะอะไรนะครับสามตัวเนี่ยจะเป็นลำไส้หมดทีนี้มาถึงกลางลำตัว ตรงจุดที่เรียกว่าสะดือนะครับ สะดือเนี่ยเป็นที่ศูนย์รวมของลำไส้เล็กทั้งหมด ลำไส้เล็กจะอยู่ตรงกลางลำไส้เล็กจะอยู่ตรงกลางสะดือตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีลำไส้ใหญ่พาดมาทับอีกอันด้วย เพราะว่าความไส้นี่ยาวมาก มันจะอยู่ในนี้ที่ได้ต้องกดไปกดมากดมากดไปกันเยอะแยะแต่นั้นก็แต่ก็พอแสดงสำแดงได้เป็นจุดคร่าวๆได้ครับ ว่าเป็นอะไรจะเป็นอะไรบ้าง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดตรงสะดือนะครับ เป็นจุดปวดที่แสดงอาการของไส้ติ่งอักเสบ เพราะว่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมันจะมีการปวดร้าวมาคือปวดถึงรอบสะดือที่ได้นะครับ เพราะมันอยู่ในตำแหน่งของลำไส้เล็กเหมือนกัน อันนี้มาถึงสามช่องสุดท้ายจากขวาก็คือตำแหน่งที่สำคัญเลยเป็นเขาเรียกว่า เฉพาะเจาะจงหรือ typical อะก็คือจุดของไส้ติ่งอักเสบแสดงจากจุดขวาแล้วก็ปวดถึงกลางสะดือนี่สำคัญมากแล้วก็จะมีตำแหน่งของท่อไตถ้าเป็นสุภาพสตรีก็เป็นปีกมดลูกส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าจะเป็นส่วนของลำไส้ใหญ่ที่พาดผ่านมาดังนั้นก็มีตำแหน่งของลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็มีตำแหน่งของท่อไตทีนี้มาถึงตำแหน่งกลางตำแหน่งกลางนี่ก็คือเป็นตำแหน่ง ที่ส่วนรวมของจุดสำคัญที่สุดคือกระเพาะปัสสาวะนะกระเพาะปัสสาวะเรา จากนั้นรายการมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะมันจะตำแหน่งไปอยู่ ตรงหัวเด่าหรือว่าตรง ท้องน้อยตรงกลางท้องน้อยด้านด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นส่วนของตัวที่อวัยวะสำคัญของสุภาพสตรีคือตัวมดลูกนะครับแล้วก็เป็นส่วนของของผู้ชายก็จะหรือเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของผู้ชายทั้งหมดก็อยู่ในกลุ่มนี้แถมให้อีกจุดนึงครับที่เราเรียกว่าไส้เลื่อนซึ่งมักเป็นในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงหมายถึงว่า ไส้เลื่อนลงมาจริงๆคือลำส่วนของลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับผนังลำไส้เรา ในช่องท้องของเราเนี่ยมันมีผนังกั้นระหว่างลำช่องท้องลำไส้ใหญ่กับส่วนของขาหนีบนี้แต่ว่าถ้าเราเกิดไส้เลื่อนก็หมายถึงว่ามีการเสื่อมขาฉีกขาดของผนังกั้นนั้นแล้วก็ไอ้ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยหลุดห้อยลงมามาอยู่ตรงขาหนีบอันนี้จะปวดและทรมานมากนะครับต้องผ่าตัดอย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นยาช่วยไม่ได้นะครับเขาบอกไส้เลื่อนกินยาแล้วหายไม่จริงนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งให้ให้เป็นความรู้ที่ว่าเราพวกเรา หรือคนทั่วๆไปก็น่าจะรู้และเข้าใจในสรีระของตนเองนะครับถึงแม้ว่าไม่ใช่แพทย์ก็ตาม ต่อไปก็ตำแหน่งของอาการปวดท้องต่างๆได้ทราบไปแล้วทีนี้อาการปวดท้องมาอีกถึงถึงต่อไปนะครับว่าเราก็ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นบุคคลเพื่อคนธรรมดาทั่วไปหรือหลายร้านยาก็ตาม ก็ควรจะรู้ว่าปวดท้องอย่างไรจึงเรียกว่าวิกฤต อย่างไรจึงไม่ใช่วิกฤตดังนั้นเราผมจึงขอแยกประเด็นของปวดท้องที่เป็นวิกฤต วิกฤตเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ วิกฤตแบบปวดรุนแรงอันนี้เราทราบแล้วแหละคงทนไม่ได้ต้องรีบไปนะครับกับวิกฤตแบบปวดแบบเรื้อรัง ปวดเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมจะแยกแยะประเด็นให้ท่าน พอสังเกตประการที่หนึ่งก็คือปวดท้องแบบวิกฤตที่ต้องไปโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วอันนั้นคืออาการเป็นอย่างไรบ้างคือการปวดท้องของท่านเนี่ยปวดรุนแรงปวดจนต้องตัวงอและปวดและส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยมักจะทานยาแก้บรรเทาอาการปวดท้องไว้ก่อนแล้วแต่ว่า ไม่หาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปวดไปนะครับประการที่สองคือ ปวดมากจนถึงอาเจียนหรือหน้าซีดเป็นลมนะครับหรือบางครั้งก็อาจจะมีอาการไข้ร่วมไปด้วยและการนี้ปวดตลอดเวลานะครับ เหล่านี้นะครับคือต้องรีบไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วสิ่งที่ ควรจะคำนึงก็คือว่าถ้าเราอยู่ร้านยาเราไม่ควรที่จะให้ยา ลดการปวดใดๆนะครับเพราะเป็นการบดบังอาการและจะทำให้การพยาธิสภาพของโรคนั้นกลับที่กำเริบ มากขึ้นไปอีกซึ่งเป็นโทษมากกว่าประโยชน์นะครับยาต่างๆอย่างเช่นยาทาเพื่อบรรเทาการปวดท้องให้ร้อนๆนั้นหรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนนั้นไม่ได้นะฮะห้ามมาใช้กับโรคเหล่านี้นั่นคือโรคอะไรบ้างมันมีอยู่ห้าโรคที่สำคัญก็คือเยื่อบุช่องท้องอักเสบฝีในช่องท้องถุงน้ำดีและท่อน้ำดีอักเสบไส้ติ่งอักเสบและก็กระเพาะทะลุล้วนแต่วิกฤตทั้งสิ้นจุดทั้งห้าข้อนี้เราเรียกว่าเป็น intra abdominal infection จะมีการติดเชื้ออย่างภายในช่องท้องนะครับต่อไปในกลุ่มที่สองคือกลุ่ม ของโรคที่ปวดท้องแบบเรื้อรัง มีสัญญาณเตือนอะไรบ้างหนึ่งมีเลือดออกมากับอุจจาระอาจจะเป็นเลือดสีดำหรือเลือดสีแดงนะครับสองอาการปวดท้องนี้เป็นอย่างไรก็ปวดแบบตื้อๆแน่นๆอึดอัดอืดอยู่ตลอดเวลานะครับอาจจะมีการอาเจียนเป็นเลือดด้วยข้อที่สามนะครับมีการแบบ ข้อสำคัญมากคือท่านจะรู้สึกอิ่มตลอดไม่ค่อยหิวเพราะว่ามันจะมีก้อนเนื้อก้อนอะไรอยู่ในในท้องในลำไส้ของท่านในท้องของท่านก็ไม่อยากทาน แล้วก็เป็นข้อนี้สำคัญที่สุดก็คือว่าน้ำหนักตัวท่านจะลดอย่างรวดเร็วอย่าดีใจนะฮะคนที่รูปร่างอ้วนอยู่อยู่ดีก็ผอมลงผอมลงแบบตัวเร็วโอ้ฉันลดความอ้วนได้ฉันลดอาหารได้ความจริงไม่จริงนะครับ นั่นแหละครับท่านกำลังประสบปัญหาคือโรคเป็นโรคของมะเร็งนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือจะกรดไหลย้อนอย่างรุนแรงอาจจะมีการอาเจียนออกมาแล้วก็เป็นกรดทำให้กลืนของก็ลำบากแล้วข้อสุดท้ายคือมีการท้องแข็งมีการบวมน้ำที่หน้าท้อง เหล่านี้คือเป็นสัญญาณเตือนภัยของสี่โรคมะเร็งคือหนึ่งโรคมะเร็งของหลอดอาหารโรคมะเร็งของกระเพาะอาหารและโรคมะเร็งของลำไส้หรือมะเร็งตับนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วสาเหตุของเหล่านี้ล่ะเกิดจากอะไรประการแรกคืออาหารที่เราทานนั่นแหละ ส่วนใหญ่เราชอบทานอาหารที่อร่อยนะเช่นของปิ้งย่างหรือของหมักดองชอบทานทานบ่อยท่านที่ทานบ่อยๆจนเกินไปท่านทราบหรือไม่ว่าอาหารเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่อาหารก่อมะเร็งให้แก่ท่าน มันอร่อยปากนะครับแต่อาจจะมีภัยถึงตัวท่านได้ในภายหลังข้อที่สองนะครับ ภูมิต้านทานของร่างกายเรานะครับภูมิต้านทานการต้านทานเรามีน้อยท่านทราบไหมครับว่าตัวภูมิตัวภูมิต้านทานหรือทหารหน้าด่านที่เข้มแข็งของร่างกายเราคืออะไร เอ็น เค cell ครับ เอ็น เค cell เป็นเซลล์นักฆ่าที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราท่านเคยวัด เอ็น เค cell บ้างไหมว่า เอ็น เค cell ของท่านต่ำไหม เอ็น เค cell เนี่ยช่วยฆ่า สิ่งแปลกปลอมของเซลล์ทุกชนิดที่ก้าวล้ำเข้ามาในร่างกายเราและแม้ว่าเป็นเซลล์มะเร็งที่มีการ เปลี่ยนรูปร่างและไม่เหมือนเดิม เอ็น เค cell ก็จะฆ่าได้หมดเดี๋ยวนี้มีการตรวจวัดแล้วก็สามารถเพิ่มจาก เอ็น เค cell ได้ เอ่อทั้งทางด้านของโรคระบาดที่เป็นอยู่นะฮะโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยเรากลัวๆกันเนี่ยไม่ว่า โอ เอ็ม จี โอไมครอนไม่โอไมครอนเนี่ย เอ็น เค เซลล์ได้เท่าไหร่ได้หมดนะครับถ้าท่านท่านท่านมี เอ็น เค เซลล์ที่สูงเพราะเหล่านี้เพราะว่าถ้าท่านบางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจคำว่าโปรไบโอติกด้วยโปรไบโอติกเป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทานตัว เอ็น เค เซลล์นี่ไม่ได้ว่าฆ่าแค่ว่าตัวมันฆ่านะฮะแล้วมันจะสามารถจะเรียกพรรคพวกเพื่อนฝูงในระบบภูมิคุ้มกันเรามาช่วยรุมมันฆ่าได้ก็คือป้องกันมะเร็งได้ข้อที่สามก็คือการ พักผ่อนของง่ายๆเลยครับการนอนให้เพียงพอนะครับแล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็ความไม่เครียด นะสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายต่อโรคมะเร็ง